หวังว่าน่าจะเห็นนะครับ นี่คือหน้าตาของลิงก์เมื่อกี้ที่ส่งให้นะครับ เป็นลิงก์ที่นานมาแล้วนะครับ เราจะดูว่าอันนี้เนี่ย คือจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปตอนนี้นะคือจะเห็นเป็นหน้าตานะครับ จะมี MVP ใหม่เข้ามานะครับ ก็คือเอ็ดการ์นะครับ กับมูหนักซิสเตอร์มันจะมีมูหนักบาเทอร์หรือเปล่าอันนี้ มีพี่สาวน้องสาวมาแล้ว แล้วก็มินินะครับวากาบอลบูสกับอันนี้ที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับไอ้กะโหลก แล้วก็ dungeon Moonlight นะครับ ที่ไม่เคยลงผ่านสักที ไม่ว่าเวอร์ชันไหนของผมนะครับ มี 2 อย่างคือลงไม่ผ่านกับเล่นไม่ถึงนะครับสำหรับดัน Moonlight ใน Ragnarok Mobile ผมนะ พระ damage จะเกิดไหม ผมมองว่าเกิด มี damage แน่นอนนะ ผมว่าเกิดอยู่อะเท่าตามความคิดผมนะ ขนาด mage ที่แบบมี skill ทุก skill อะยังเกิดอะอันนี้พระมี skill แบบ skill มันเป็น holy อะที่แบบไม่แพ้อันไหนอยู่แล้วอะในสี่ธาตุหลักอะอะไรอย่างงี้ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะรีวิว skill รีวิวพร้อมบอกเลยว่า skill ใช้ได้กับสายไหนบ้างนะครับ แบบคาดเดาไปเลยนะครับ ได้เดี๋ยวจะใช้คำว่าซุยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะซุยเลยนะครับ ตอนนี้กำลังทำออฟแมวชุดอาเบต้าทั้งให้15ทั้งตัว หรือรอออฟแมวพายอนใช่ไหมครับนะพักไว้ก่อนก็ได้นะครับไว้เช็คว่ามันจะดีหรือเลวร้ายยังไงนะครับ แต่สำหรับส่วนตัวผมอะไม่อยากให้มันเป็นออฟแมวที่ใช้ status เดิมแล้วนะ อยากให้มันเป็น status ใหม่ไปเลย ที่เป็นเปอร์เซ็นต์คมๆไปเลยอะเออเปอร์เซ็นต์ final fast เปอร์เซ็นต์ fast เปอร์เซ็นต์ final damage อะไรอย่างนี้ ผมอยากให้เป็นอย่างนั้นนะ ไม่อยากให้เป็นแบบอันเดิมแต่แบบดีขึ้นแบบบวก stat โหดขึ้นกว่าเดิม ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมเนาะไม่มีวงนงวงในอะไรทั้งนั้นผมซุยนะครับ แล้วก็เรามาดู skill กันดีกว่าว่าเราจะซุยกันยังไงดีนะครับสำหรับ High Class นะครับ เราจะมาดูกันดีกว่าว่าอันจะมี skill อะไรบ้างนะครับ ของ Assassin Cross นะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนทั้งหมดนี้นะครับ ผมไม่ได้รู้ว่าแต่ละ skill คือ skill อะไรนะครับ เพราะว่าไม่มีหน้า preview ให้เราเห็นนะครับ แล้วก็ใช้กับอาชีพไหนสายไหนนะครับ ขอบอกดักไว้ก่อนเลยว่าผมซุยนะครับ ผมซุยเนาะเราพูดเรามันกันในตรงนี้นะครับ หรือใครมีข้อมูลตรงไหนมาเพิ่มเติมกันได้นะครับนั่นในแชทนี้จัดเต็มมาเลยนะครับ Cutting Slash นะครับ ดูจากอาวุธก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นกาตาก็เป็นสายกาตามันเหมือน Sonic Bow ขั้นสุดไหมหรือว่า skill หมุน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 รอบตัววะใน skill นี้นะครับ Venom Dust อันนี้น่าจะเป็นสายมีดนะครับ ที่เอามาคู่กับสายพิษ เพราะว่ามีดมันอยู่กับพิษอยู่แล้วนะครับ Shadow Clone น่าจะอยู่กับทุกสายไหม แต่ skill คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ไง โอ้ นี่ระหว่าง Cutting Slash กับ Meteor เอา Assault เนี่ย อันนี้มันต้องมีสักอันนึงอ่ะเป็นของสายกาตาส่วนอันนี้ก็ Venom Splasher ก็สายมีดนั่นเองนะครับ ก็จะแบ่งๆกันอยู่ คือไม่รู้ว่า Assassin เนี่ยอนาคตมันจะไปแบบอยู่สายไหนเป็นดีที่สุดเนาะเพราะว่ามีดก็โหด กาตาก็โหดในความคิดผมตอนนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็น skill High Priest นะครับ อันนี้แหละทีเด็ดเลยที่เราจะมาดูกันนะครับ Holy March นะครับ สายพระทุบ พระทุบที่มีความแรงอยู่แล้วก็จะแรงเข้าไปอีก และก็รอเฮได้เลยสำหรับพระสาย damage ที่เป็นเวทนะครับนะ จูเด็กกับแมกนัสนะครับสองอันนี้ โอ้โห skill ทำมาหากินสาย damage พระเลยนะครับ จูเด็ก อันนี้จูเด็กนี้น่าจะแบบไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องให้เราเดาเนาะว่ามันแบบอาจจะมีการโยกหลบของ GM อันนี้ไม่จำเป็นต้องมีนะครับ ถ้าเทียบกับชุบเนาะเราต้องมารู้ตรงที่แมกนัสกันดีกว่านะครับว่า G เนี่ยจะให้เงื่อนไขมันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าขนาดชุบเนี่ยยังใช้ 60%เนาะแต่ไม่ใช้ blue gem นะครับปกติแมกนัสใช้ blue gem ใช่ไหมต้องมาดูกันนะครับว่าแมกนัสเนี่ยใช้ blue gem หรือเปล่า แล้วก็การ cooldown วนกันเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะปรับเรื่องค่า fast ให้มันวน skill กันได้หรือเปล่านะครับถ้าวนไม่ได้ก็ต้องมาเช็คดูว่าระหว่างจูเด็กกับแมกนัสเนี่ยแล้วก็ skill ดั้งเดิมของพระเราเนี่ยมันจะวนกันพอหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาไม่ยอมปลดล็อก fast นะครับ หรือปลดล็อก ADL Attack Speed นะครับนะก็เสียวอยู่นะครับสำหรับพระว่าจะเป็น damage สุดหรือเปล่า แล้วก็เราต้องมาลุ้นอีกรอบนึงนะครับสำหรับแมกนัสนะว่าเราเนี่ยจะใช้ damage เป็น M Modify เหมือนวิหรือเปล่า หรือว่าใช้ FM Attack หรือ Int เหมือนเดิมนะครับ ไม่แน่ใจว่าจูเด็กในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะระเบิดพลังเป็นยังไงนะ จะระเบิดพลังเหมือนโบหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เราก็อาจจะทำแบบ crit dam มาบ้างสัก1,500อย่างนี้ ส่วน Modify ของ Magic ก็อย่าไปพึ่งก่อนนะครับนะ ก็ดัน crit dam เล่นๆไปนะครับ ก็ได้เหมือนคุณแบงค์นะครับ ที่มาบอกนะครับ แล้วก็ครูซิโอนะครับโครูซิโอ heal นะครับ อันนี้ heal มูถ้าตามภาคอื่นผมจะเอามาเป็น skill หลักแทน skill heal เดี่ยวเนาะเพราะว่ามันจะแทบจะวนกันได้เลยเล็กดิวิน่านะครับเล็กแล้วเล็กและโซนะครับ อันนี้ skill เล็กจะทำให้แบบว่า damage hit ต่อไปของเพื่อนเราที่ทำใส่คนที่โดน debuff เล็กนี้ไว้แรงขึ้นนะครับ เล็กแล้วโซนั่นเองที่มาของคำนี้ ต้องมาดูว่ากี่เปอร์เซ็นต์กันอันนี้นะครับ แล้วก็ decrease agility debuff เหมือนกันนะครับ ของฝั่งตรงข้ามทำให้วิ่งช้าลงนะครับ เท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยที่ให้โชว์6 skill เนี่ย ทุกๆ skill อ่ะมันจะไม่ใช่มีมาแค่6 skill เนาะมันจะมีมากกว่านี้นะครับ เท่าที่ดูนะครับ พระนี่สวยหรูเลย ทุกอย่างสวยหรูเลยต้องมาดูว่าเกมเขาปรับยังไงนะครับ จะเป็น damage ที่ช่วยทีมได้อย่างมากนะครับสำหรับพระก็จะได้เกิดกันแล้ว และที่สำคัญนะ ถ้าคุณเอา skill เพิ่มขึ้นมานะ เพิ่มแถบ skill ให้ผมด้วยนะ ผมขอร้อง 8 ช่องมันไม่พอพี่ คือลองคิดดูนะว่าเรามี 8 ช่องยังไม่ในตอนเนี้ยของผมอ่ะมันแน่นเอียดละ โคลูซิโอเอามาแทนฮิวเดี่ยวอ่ะ แทนได้ แล้วอีก2 skill ล่ะจูเด็กกับมักนันล่ะผมจะเอาไปใส่ตรงไหน ไม่มีนะครับขอร้องล่ะพี่ ไม่ทำช่องเพิ่มก็ทำรวมช่องนะครับยังไม่รวมเล็ก decrease อีกโอ้ยเละเทะนะครับถือว่าน่าลุ้นมากๆนะครับสำหรับพระนี่อาจจะเป็นจุดต่างระหว่างพระคาทาโร่กับพระสมุทรหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจต่อมานะครับ Hunter อันนี้ผมไม่รู้เลยและไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ Hunter น่าจะแบ่งเป็น2สายระหว่าง Hunt ADL กับ Trap เนาะ โดยที่ ADL อาจจะต้องมีไอเนี่ยครับ Falcon Eye Falcon Assault Falcon Eye นี้ buff เนาะเป็น buff นะครับ Master Tamer กับ Focus Arrow Strike เนี่ยสองอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็น buff หรือ damage เดี่ยวๆที่แรงนะครับ ส่วนกับดักเนี่ยสายกับดักก็เป็น multi-shot กับอันนี้ไหม Sandman ไม่แน่ใจ skill Falcon Assault เป็น skill เสริมนกใช่ไหมครับผมก็คิดว่าเป็น skill เสริมนก ผมก็เลยไม่รู้ว่า skill นกโฉบอะนกโฉบนี่เป็นของอะไรของ ADL หรือว่าของ กับดักหรือว่ามันได้ทั้งคู่ ไม่ใช่ของ ADL หรอครับอันนี้นกโฉบธนูปิด <laughs> ผมกะว่าจะไม่แซวแล้วไงคุณสตาร์ <laughs> แม่งผ้าแม่งคือธนูแล้วมีไฟฉายกูเหลือแต่เชื่อในยุคที่ใช้ธนูเนาะเราก็มีไฟฉายแล้วนะครับ ธนูติด lightsaber <laughs> เละเทะตุ้มเป๊ะ เหลือเชื่อนะมีอะไรให้มาติดประกบธนูให้ดูดีขึ้น แต่ดันเป็นไฟฉายหรือไม่ใช่ไฟฉายว่ามันหรือว่าเป็น scope เฉย scope เลยโนเพราะว่าเป็น Falcon Eye เนาะแบบดวงตาเหี่ยวไงเราก็ต้องมองได้ไกลขึ้นใช่ไหมครับ ก็ต้องเป็น scope นะอย่าใจเย็น <laughs> ไม่ใช่ไฟฉายไม่ใช่ไฟฉายน่าจะเป็น scope ปะ <laughs> เอาซะเสียเลยไม่ธนูติดไฟฉาย คือจริงๆผมบอกว่า6 skill ของอันเนี้ย ถ้าไม่ใช่ buff ก็เป็นหา แต่มันต้องมี skill วัด buff ของมันแน่นอนอ่ะเพราะว่าที่โชว์6 skill เนี้ยมันไม่ใช่มีแค่6 skill ไงมันอาจจะมีแบบ skill นกโฉบจริงๆอยู่ก็ได้นะครับเป็น skill ที่7 8 9อะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่านี่มันแบบว่าเด็ดๆไงก็เลยเอาธนูติด scope มานะครับแถมไฟฉายมาให้ดูเท่ไว้ก่อน <laughs> Lord Knight นะครับ skill tank 1ใน cri 2หอก3อันนี้ดูมีมูลนะครับ Knight เนี่ยจะมีทั้งหมด3สายนะครับดาบโล่ที่เป็นแทงนะครับสาย cri นะครับดาบ2มือ ADL นะครับแล้วก็ Knight หอก นะครับโดยที่เราจะมาที่โล่ก่อนนะครับนี่ Vital Bone Bone คืออะไรวะ Vital Burn หรือ Vital Burn ไม่รู้อันนี้เป็นของโล่แน่นอนนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเผารอบๆใช่ไหมครับแล้วก็ต่อมาเป็น2 ADL ADL นี่คืออะไรบ้างครับก็คือ Traumatic Blows กับ Weapon Parry ใช่ไหมครับ โอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับแล้วก็ ของ Knight หอก ก็เป็น Joy Beat Bandit Spear อันนี้หูย Bandit ไอ้ท่านี่เสียวไส้ นะพร้อมกับ Bowling Bash นะครับพร้อมกับ Bandit เรียบร้อยขี้แตก แล้วก็ Crashing Spirals นะครับ อันนี้เนี่ยของ Lord Knight เท่าที่ดู 6 skill นะครับ ที่เด่นๆในตอนเนี้ยมันเป็นที่น่าอุ่นใจอยู่ 1 อันก็คือไนโลนะครับยังมี skill เฟี้ยวๆกับเขาเพิ่มขึ้น แล้วก็เด่นขึ้นมาอีกก็คือหอกนะครับ Bandit Spear ส่วน ADL ก็ไม่มีอะไรเนาะคุณก็ตีธรรมดาของคุณต่อไปนะครับ ที่มีก็อาจจะเป็น buff ในทุกสายทำวิทได้หมดเก่งแน่ๆใช่ไหมครับ มันแจงมันได้ใช่ไหมครับคุณภูมิใจ Wizard เนี่ยที่แน่ๆเนี่ยมี 2 อันที่ เห็นแล้วขนลุกอ่ะผมมองว่า Wizard อะที่เขามองว่ามันโกงมันเล่นง่ายนะเพราะว่าผมคิดว่ามันแค่เล่นง่ายนะแบบว่ามันมี skill แก้ทางอะไรอยู่แล้ว มัน damage มันไม่ต้องทำอยู่แล้ว มันก็พอมี damage ของมันอยู่แล้วครับนะผมมองเห็นว่าเขาเลยบอกว่าโกงเนาะแต่จริงๆคือถ้ามองวิเคราะห์จากไส้ในเนี่ย มันก็คงจะไม่ขนาดนั้นนะในความคิดผมนะวิกับพันคนอื่นมองว่าโกง แต่เพราะว่า damage บอสแรงผมคิดว่างั้นใช่ครับ ผมคิดว่ามันแบบมันไกลไม่ต้องหลบมอนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ skill ตั้งต้นของมันอะมันแรงอยู่แล้วนะ เออเราไม่จำเป็นต้องโมอะไรเยอะอะไรอย่างนี้เนาะเดิมๆมันก็โอเค นะครับ skill ติดคีได้เลยโกงอะไรก็ได้ มันคือเสกนะครับที่มาก่อนเสกมี skill อะไรบ้างนะครับ มี Chain Lightning แล้วก็ Meteor Storm นะครับสองอันนี้ ที่ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยากรู้ว่า Wizard ตอนนี้ trend Wizard เป็นยังไง mmo ดีอยู่หรือเปล่า พอ high class มา M Modify สำหรับ Wizard ตอนนี้นะครับเขาเปลี่ยนมาเป็น INT หรือเปล่า นะเขาเปลี่ยนมาเป็น INT MATK หรือเปล่าครับนะผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร เพราะ Chain Lightning ปะ ที่มันไม่ได้ขึ้นแบบโบแล้ว อยู่ที่ chain เลยว่าเก่งไหมถ้า chain แรงมากคงต้อง MATK เพราะ chain มันแค่7ฮิตใช่ไหมครับโอเคแสดงว่าอยู่ที่ chain เลย นะครับ MO เนาะ Wizard high class เนี่ย เขาหวัง damage จาก chain มากกว่า Meteor Storm เหรอ Meteor Storm ไว้เท่ แล้วก็ chain ไว้บูบูบุ่นอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ Earth Spike skill ธาตุดินที่เขาไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วใช่ไหม สำหรับ Wizard Safety Wall Safety Wall นี่ปกตินี่มันจะมีทั้งพระแล้วก็ Wizard ไหมครับ Safety Wall เนี่ย PMO มันไม่สน def ศัตรูแต่ติดคีไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะแรงอยู่ไหมนะครับ P Modify นะครับ ไม่แนะนำซับสาย ADL P Modify ไม่คุ้มอย่างมากนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ skill หลักเป็นอะไรนะครับ ผมมองว่า P Modify ไม่คุ้ม นะครับสำหรับสาย ADL นะครับในปัจจุบันนี้ส่วน MO เนี่ยมันคุ้มกับ Wizard ตัวเดียวนะครับ เพราะ skill bow มัน hit เยอะนะครับ และในอนาคต Wizard จะไม่ใช้โบแล้วนะครับ เพราะว่าอาจจะทยอยมาใช้ INT หรือ Vit ก็ได้ แล้วแต่ในอนาคตนะครับ ไม่รู้ว่าอันไหนจะเป็นยังไงนะครับ Chain Lightning เวอร์ชันนี้อาจจะเบาก็ได้ฮ่าเป็นไปได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกับพัฒนาเกมนี้นะครับ โดยพ่อค้าตอนนี้จะแบ่งเป็น 2 อันนะครับ คือสาย skill ที่เป็นขวาน 2 มือนะครับ กับสาย ADL ที่มี skill เพิ่ม มาแบบมีก็ใช้นะครับ ไม่มีก็ไม่ใช้นะครับนะสำหรับพ่อค้าในตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ Kite Boost High Speed คาแรมเซนีดาร์เซนี Storm Shatter Strike นะครับ Maximum Power Thrust ผมรู้แค่2 skill นะครับ ก็คือ Shattering Strike กับ Maximum Power Thrust นะครับ Shattering Strike เนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยรูป skill เนี่ยมันเหมือนกับ skill ที่ตีเป็นหลายๆฮิตของพ่อค้าครับ ที่อยู่ประมาณ ขวาแล้วก็ล่างสุด ขวามุมขวาล่างสุดของคลาส2นะครับนะผมมองว่าอาจจะเป็น passive ของ skill นั้นนะครับ อาจจะเป็นเจาะเกราะหรือไม่สนอะไรสักอย่างก็ตามนะครับ เท่าที่ผมคิดนะ มันจะเป็น passive เสริมของ skill นั้นแหละ ถ้าที่ผมคิดนะครับ หรือว่าถ้าเป็น skill ใหม่ก็เกี่ยวอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเกราะแตกนี่แหละ นะครับ Maximum Power Thrust อันนี้ก็จะเป็น skill buff ไม่ก็ passive buff นะครับ ที่ต่อจาก skill ที่ให้อะไรก็แล้วแต่นะครับว่ามันคืออะไร นะครับ ต่อมา Sending Dart กับ Sending Storm นะครับ ผมมองว่า 2 อันนี้เนี่ยเป็น skill ทางเลือกนะครับ แบบไม่ใช่หลักของสายเนาะเพราะมันไม่มีพ่อค้าสายวางเงินหรอก สายทุบด้วยเงินอ่ะมีอาจจะเป็นสายสุลต่าน นะครับ สายสุลต่านก็ว่าไปที่แบบสายทุบเงินเล่นนะครับ ก็จะเป็นสายที่ เอาเงินไปโปรยได้มากกว่าเดิมนะ อาจจะตรง KVM เพราะว่า skill โปรยเงินเนี่ยมันแรงมากๆนะครับ อาจจะเด่นเกี่ยวกับตรง KVM เลย ส่วน class boost กับ High Speed Class นี้อาจจะเป็นสาย skill เป็นหลักของ 2 มือที่เป็นเอาคลาสมานะครับ นะเท่าที่ผม คิดนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ สำหรับ พระ สำหรับพ่อค้าเหี้ย สมองเบลอหมดแล้ว ขอโทษด้วยนะครับ นี่สำหรับพ่อค้าที่ผมคิดนะ ในตอนนี้ก็มีเท่านี้ อัปเดตวันไหนครับ <coughs> วันที่ 30 นะครับ 30 นี้นะครับที่จะถึง นะครับ ตีทำลายเกราะตามเปอร์เซ็นต์ luck ใช่ไหมครับ คิดว่าสำหรับ skill Shattering Strike ใช่ไหมครับ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่ทำลายเกราะนะครับ Impositio นะครับทำให้ normal attack มันไม่สน def ไปเลย โอเคนะครับ ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีนะครับ
คิดว่ามันทับกับ skill เคลือบทับกับนู่นทับกับนี่ทับกับนั่นไม่คุ้มใช้แล้วไม่คุ้มอะไรอย่างนี้นะครับ คุณกระแลดบอกตรงนี้หน่อยว่า skill Impositio นะครับ มันใช้ได้กับทุกที่